วิเคราะห์บอลวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบอลสเต็ป3ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันในครั้งหนึ่งกับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้เป็นศึกฟุตบอลที่น่าสนใจอย่างมากนะผมก็หยิบยกมา 3 คู่เหมือนเดิมนะฮะ สามคู่นี้เริ่มจากคู่แรกเนี่ยไปที่ยูเวนตุสเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนคู่ที่2เนี่ยอาร์เซนอลเจอกับโมนาโกและคู่สุดท้ายเป็น โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบาร์เซโลนานะฮะทีมจากเยอรมันเจอทีมจากสเปนเนาะ เดี๋ยวเริ่มจากคู่แรกของเราในค่ำคืนนี้ก่อนเลยนะครับ คู่แรกของเราในค่ำคืนนี้มาลายูเวนตุสจะเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้เกมนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับด้วยเรื่องของอันดับตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยซิตี้ตกลงมาอยู่อันดับที่ 20 เลยนะฮะซึ่งผิดคาดจากที่ AI คาดเดากันไว้หรือหลายๆคนคาดเดากันไว้ คือหลายคนคงมองว่าซิตี้เนี่ยคงติด1ใน 8 ได้แบบ ง่ายๆนะฮะแต่ว่าผลงานตอนนี้ของซิตี้เนี่ยเก็บได้แค่8คะแนนเท่านั้นจากการลงเล่น5เกมหลังสุดที่ผ่านมา ส่วนยูเวนตุสเนี่ยลงไปเล่น5เกมก็เก็บได้8คะแนนเท่ากันนะครับก็คือมี4ทีมที่มี8คะแนนเท่ากัน คืนนี้เนี่ยเกิดใครเก็บ3แต้มได้ก็จะมี11คะแนนจะขึ้นไปอยู่อันดับที่1ใน 10ได้แบบง่ายๆนะฮะก็ต้องมาดูกันว่า เกมนี้เนี่ยความน่าสนใจและความเป็นไปได้จะออกไปทางไหน สถิติในการเจอกันของคู่นี้ระหว่างยูเวนตุสและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ เจอกันเกมล่าสุดเนี่ยเมื่อปี 2015 นู่นเลยนะครับก็เป็นยูเวนตุสที่เอาชนะซิตี้ได้ทั้ง2เกมรวดยูเวนตุสเนี่ยไม่แพ้ซิตี้เลยแม้แต่เกมเดียวแต่ว่า นั่นก็ค่อนข้างนานมาแล้วแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้ของทั้งสองทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะฮะ ยูเวนตุสตอนนี้เนี่ยไม่ชนะมา4เกมติดแล้วนะไปการเสมอทั้ง4เกมรวดสกอร์ก็จะออกไป 0-0 2 เกม 1-1 1 เกมแล้วก็ 2-2 1 เกมเกมล่าสุดเจอกับโบโลญญาเสมอไป 2-2 ก่อนหน้านี้เจอเลเช่ก็เสมอมา 1-1 จริงๆเคยเจอทีมอังกฤษมาก่อนแล้วนะฮะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือเจอแอสตันวิลล่าพวกเขาก็บุกไปเสมอมา0-0 ส่วนซิตี้ตอนนี้ก็ฟอร์ม ยังไม่ มั่นคงเท่าไหร่กันยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะ เพราะว่าหลังจากที่ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้3-0 เกมล่าสุดก็มาโดนพาเรตยิงนำก่อน 1-0 ก่อนจะมาได้ลูกตีเสมอจากฮาแลนด์นะฮะแล้วก็ มาได้ประตูตีเสมออีกครั้งหนึ่งก็คือจาก ลูโกโลอิสนะผมแต่ว่าก็ต้องโดนใบแดงไปด้วยนะครับในเกมนี้ ทำให้ตอนนี้ซิตี้เนี่ยผมว่าปัญหารอบด้านเนี่ยเยอะจริงๆเลยนะฮะ เกมต่อไปของซิตี้ จะเป็นเกมเปิดบ้านเจอกับแมนยูในวันเสาร์นี้วันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะฮะส่วนทางด้านของ ยูเวนตุสจะเจอกับ AC เวนิสในวันอาทิตย์ที่ 15 เช่นกัน ส่วนในเรื่องของ line up วันนี้ซิตี้ประมาณนี้เลย 4-2-3-1 หรือ 4-1-4-1 ก็ได้นะครับ เกมรับตอนนี้ของซิตี้เนี่ย ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะว่าผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะส่วนด้านกลางเนี่ยผมว่าไม่มีอะไรเลยครับก็น่าสนใจมากนะครับกุนโดกันแจ็คกริดแล้วก็ เดอะบรอย ส่วนแนวรุกเนี่ยเขาจัดมาเป็นนูนเยส แล้วก็ นูเนสนะครับผมแล้วก็ไบโอซิวาหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงบราวฮาลันนะครับ ก็ต้องดูกันว่าเริ่มเส้นนะผมว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในบางตำแหน่งครับทางด้านของมาเตโอนูเนสเนี่ย อาจจะไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะเพราะว่า โดกูแล้วก็ ซาวิโยก็ยังพร้อมอยู่ คือซาวิโยตอนนี้ผมอยากให้เขาปลดล็อกอย่างมากเลยครับผมว่าถ้าเกิดเขาปลดล็อก1ประตูมาได้เนี่ยผมว่ามันจะไหลนะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มาเฉยๆนะครับ ส่วนทางด้านของยูเวนตุสเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนหลายตำแหน่งนะครับเพราะว่าตัวตำแหน่งผู้เล่นหลักๆของเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ยังดีที่หน้าเป้านี้กลับมาใช้งานทางด้านของ ดูซาวลาโฮวิดได้แต่คงไม่พอนะครับผมว่า เกมนี้ มันไม่ง่ายที่จะเจอกับแมนซิตี้แล้วสภาพผู้เล่นที่ไม่พร้อมแบบนี้เนี่ยผมว่าซิตี้เอาได้ครับเกมนี้ขอเลือกเชียร์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่านะครับจัดไปที่ซิตี้เนาะ ส่วนคู่ที่2มาดูที่ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลเจอกับโมนาโกกันบ้างตอนนี้อาร์เซนอลเก็บได้10คะแนนจากการเล่น5เกมชนะ3เสมอ1แพ้ไป1ครับอยู่ได้8เสีย2นะก็ ประมาณพอๆกับโมนาโกครับแต่ว่าโมนาโกยิงได้มากกว่านะ22เสีย7แต่ว่าก็เสียเยอะเหมือนกันสำหรับเกมรับโมนาโกนะครับ คู่นี้เคยเจอมาทั้งหมด4ครั้งก็เป็นปืนใหญ่ที่ทำผลงานได้ดีกว่าอยู่1เกม เฮ้ยเดี๋ยวขอให้ผมโอ้โหโมนาโกดูดีกว่าด้วยนะฮะ โมนาโกเลยชนะไป2แพ้1เสมอไป1นะครับ ก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการเจอกับโมนาโกนะเจอปี 2023 ก็เสมอไปที่ 1-1 ผลงานของปืนใหญ่ตอนนี้ครับหลังจากที่ชนะมา4เกมติดต่อกันเกมนัดล่าสุดพวกเขา บุกไปเสมอกับฟูลแลมอย่างน่าผิดหวังมา1-1นะส่วนโมนาโกเกมล่าสุดชนะตูลูไม่ได้2-0หลังจากที่แพ้มา2เกมติดก็คือเบนฟิก้ากับ มาร์เซยนะฮะ ก็แล้วความมั่นใจตอนนี้ของทีมโมนาโกผมว่ากลับมาก็มากพอสมควรนะ ส่วนเกมนี้อาร์เซนอลอาจจะมีการปรับเปลี่ยน1ตำแหน่งก็คือในริมเส้นฝั่งซ้าย เกมนี้อาจจะกลับมาเลือกใช้งานของมาร์ติเนลลี่เหมือนเดิมนะก่อนหน้านี้ใช้ทอสซาใช่ไหมในเกมล่าสุดเกมนี้ก็จะกลับมาใช้มาร์ติเนลลี่เหมือนเดิมนะครับแนวรับไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนเลยครับ คาราฟิอรี่ มากาเยสซาลิบา ทิมเบอร์นะฮะส่วนตรงกลางก็ดิแคลไรส์ปาเต มาเตโรเดกาแนวรุกก็จะมีฮาวเวิร์ดซาก้าครับแล้วก็มาร์ติเนลลี่ ผู้รักษาตัวเนี่ยดาวิดรายาอยู่แล้วนะครับ คืออาร์เซนอลเนี่ยผมว่าเกมรุกตอนนี้มันดูดีมันดูหลากหลายโจมตีได้น่ากลัวนะฮะแต่ว่า คือในช่วงหลังเนี่ยทีมไปได้ประตูจากลูกนิ่งซะมากกว่า ซึ่งทำให้ เกมรุกอาจจะดู drop ลงไป ก็พอสมควรแต่ว่ายังสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูได้อยู่หลายต่อหลายครั้งนะครับ คืออย่างไรก็ตามณเวลานี้เล่นในบ้านของอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมผมว่าด้วยเสียงเชียร์นะครับด้วยสภาพอากาศ พื้นสนามเนี่ยผมว่าอาร์เซนอล น่าจะทำได้ดีกว่าแล้วก็น่าจะคุ้นเคยกว่านะครับแล้วก็พวกเขารู้ได้เปรียบอยู่หลายๆอย่างด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าลูกทีมของมิเกล อาร์เตต้าสามารถเอาชนะทางด้านของโมนาโกไปได้ จัดไปที่อาร์เซนอลนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายคู่นี้น่าสนใจอย่างมากนะครับระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับบาร์เซโลนานะครับแน่นอนว่าด้วยชื่อชั้นบาร์เซโลนาจะดูเหนือกว่าแล้วก็รวมถึง คุณภาพของตัวผู้เล่นด้วยนะครับแต่อันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับบาร์ซ่าเป็นทีมอันดับที่6นะครับลงเล่น5เกมชนะ4แพ้ไป1เกมนะยิงได้18เสีย5มีอยู่12คะแนนเท่ากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแต่ว่าดอร์ทมุนด์เนี่ย ยิงไป16เสียไป6นะก็บวกอยู่10ประตูนะ ไม่เสมอเช่นกันนะแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ผลงานของทั้งสองทีมในการเจอกันช่วง2เกมหลังสุดที่ผ่านมาครับบาร์ซ่าชนะไป1เกมแล้วก็เสมอไป1เกม แต่ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 นู่นเลยนะครับ ผลงานตอนนี้ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับพวกเขาไม่แพ้มา4เกมติดต่อกันแล้วเป็นการชนะ2แล้วก็เสมอไป2เกมเกมล่าสุดเสมอกับมึนเชนกัสบักไปที่ 1-1 เจอกับบาเยิร์นก็เสมอมา 1-1 ด้วยนะครับ ส่วนบาร์ซ่า หลังจากที่ผลงานขึ้นขึ้นลงลงนะครับพอได้ลามิน ยามาลกลับมาก็ผลงานทุกอย่างดูดีขึ้น มีเกมที่ถล่มมายอร์ก้าเนี่ยสุดยอดมากครับ5ประตูต่อ1ครับแต่ก็ต้องกลับมาเสมอกับเรอัลมาดริดอีก 2-2 ดูทรงแล้วในบาร์ซ่าเป็นอีกหนึ่งในทีมที่เล่นนอกบ้านอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเล่นในบ้านจะโหดมากๆนะครับ เกมนี้ ถ้าหากถามถึงความชื่นชอบของผมนะครับผมยังมองว่าบาร์ซ่า ยังมีโอกาสเป็นทีมที่คว้าชัยชนะได้มากกว่าแล้วเกมนี้ผมรู้สึกว่าบาร์ซ่าทำได้ผมขอเลือกเชียร์ที่บาร์เซโลนาดีกว่านะครับผมว่าพวกเขาคงเอาชนะได้ไม่ยากนะครับก็ขอเลือกจัดไปที่บาร์เซโลนา โอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีก3คู่ในค่ำคืนนี้ของเรานะครับมาสรุปกันอีกทีนึงเนาะคู่แรกนะครับระหว่างซิตี้เจอยูเวนตุสบอลคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ที่ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าส่วนคู่ที่2อาร์เซนอลเจอกับโมนาโกบอลคู่นี้ผมเลือกเชียร์ที่อาร์เซนอลนะฮะส่วนคู่สุดท้ายเนี่ย ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอบาร์เซโลนาผมยังขอมองว่าบาร์เซโลนาจะเป็นทีมที่สามารถบุกไปเอาชนะได้ก็ประมาณนี้สำหรับ3คู่ในค่ำคืนนี้ของเราหากชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับนี่ว่าเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ